สามสิ่งนี้ขาดจากกันไม่ได้ แปลว่าต้องเป็นเนื้อเดียวกัน อัลอีมานอัลอิสลามอัลอิห์ซานสามตัวนี้เพราะมันคือดีนุคุม ศาสนาของพวกท่านทั้งหลาย ที่นบีบอกไงศาสนาของพวกท่านทั้งหลายเพราะนั้นเมื่อศาสนามีองค์ประกอบสามตัวนี้ขาดจากกันไม่ได้ อิห์ซานก็คือเหมือนน้ำประสานทองที่ทำให้มันติดสนิทแนบแน่นและสวยงาม อธิบายง่ายๆอย่างนั้น เป็นตัวที่หลอมรวมความเป็นมุมินและมุสลิมเนี่ยเข้ากันอย่างสมบูรณ์เลยทีเดียว คนที่เป็นมุมินอย่างแท้จริงคนที่เป็นมุสลิมอย่างแท้จริงก็คือมุฮซิน แต่ใช่ว่าคนที่เป็นมุสลิมทุกคนจะเป็นมุมินอย่างแท้จริงหรืออะไรก็ว่ากันไปตามลำดับของมันแต่สูงสุดของมันคือมุฮซิน ซึ่งเราก็อนุโลมได้ว่านั่นแหละคือซูฟี มันซัฟฟากัลบะฮูฟะซฟาบุคคลใดชำระหัวใจของตนให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เขาก็ผ่องใส คำว่าฟะซฟาไอ้ฟะฮุวซูฟียุน เขาเป็นซูฟี แต่ถ้าเราเรียนหนังสือปนวัตบากีฮาตีได้แต่เรียนแบบดอเบ็ด เรียนโดยการเอาอิบารัต เรียนโดยการเอาแต่อิลมูแต่ไม่มีอามัน เพราะหนังสือปนวัตบากีฮาตีเป็นหนังสือที่ทำได้ยากผมบอกได้เลย คนสอนก็ทำไม่ได้ ผมจึงบอกกับบรรดาคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายที่ว่า สนใจที่จะเรียนหนังสือเล่มนี้ ผมบอกว่า กะตะวีอุเลฮมู ไอ้ตรงที่เวลา คนกำลังหนังสือกันว่ากะตะวีอุเลฮมูท่านจงรู้เถิด หมายความว่าทั้งคนแปลและคนฟัง หนังสือเล่มนี้กลางขึ้นเมื่อใด เรียนด้วยกันทั้งคู่ เรียนด้วยกันทั้งคู่และบางบทเนี่ยไอ้คนสอนก็สอบตก เพราะตอซาวุฟมันไม่ใช่เรื่องที่เราเนี่ยจะต้องไปลงลึกอะไร นั่นมันเป็นวิชาที่มันมีรายละเอียดของมันทุกแขนงมันจะมีอะไรที่มันลึกซึ้งเข้าไปแต่ว่าถามว่าเราจะเป็นซูฟีอย่างที่เรียกว่าซูฟีน้อยๆเนี่ย ได้ไหมมันได้พี่น้อง ปฏิบัตินี่แหละเรื่องจังที่สุดเพราะฉะนั้นถามว่าเรียนจบไม่เรื่องศาสนาไม่มีจบเพราะศาสนาอิสลามดีนุกุมมันต้องถึงมากอมอิห์ซาน เป็นมุสลิมเป็นมุมินแล้วพอไหมมันไม่ได้สิมันต้องมุฮซินุนน่ะ เพราะนั้นมันจะไม่มีการพูดคุยบอกว่าฉันนี่สุดแล้วมุฮซินแล้ว นะ อัลอิมามอัลจูนีด ได้ตอบเมื่อมีคนถามว่าตะซอวุฟคืออะไร บอกตะซอวุฟก็คืออายุมีตะกัลฮักกุอันกะ วะยุฮยียะกะบิฮิ คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย อายุมีตะกัลฮักกุอันกะ อัลฮัก สัจธรรมคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ได้ทำให้ท่านตายไปจากท่านแล้ว นี่ไง แล้วมันคืออะไร และได้ทำให้ท่านมีชีวิตด้วยกับสัจธรรมนั้นแล้ว ด้วยกับพระองค์แล้ว ด้วยเหตุนี้นักตะซอวุฟเขาจึงบอกว่านะฮนุอัศฮาบุอัลอิชาราต นะฮนุอัศฮาบุลอิชาระลาอัศฮาบุลอิบาระ อัลอิชาระตุลานาวัลอิบาระตุ ลิฆอยรินา เราคือบรรดาบุคคลที่เป็นอัศฮาบุลอิชาระเป็นเรื่องรหัสยะใน อิชารัตไปเรื่องไหนต้องหาที่กลับกันยุ่งไปหมด อธิบายความนี่แหละมันจึงเป็นเหตุที่ว่านักซูฟีบางคนถูกโจมตีไงถูกหุกกลมว่าเป็นซินดีกบางเป็นอะไรเพราะคำพูดของพวกเขาเนี่ยมันยากต่อความเข้าใจของคนอาวามทั่วไป เราไม่ใช่เจ้าของคนที่ใช้ประโยคคำพูด ไอ้คำพูดเนี่ยบางทีฟังแล้วอาจจะเป็นกุฟรได้ ฟังแล้วเนี่ยบางทีมันอะไรนี่พูดเรื่องอะไรนี่ฟังแล้วนี่หูกลมได้เลยไอ้หัวนี่หลุดแล้ว แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่ถ้าเราไม่รู้ว่าอิชาเราะห์นั้นมันกลับไปเรื่องอะไร มันเป็นรหัสยะไหนท่านพี่น้อง อายะกูนัลอับดุฟีกุลวักตินบิมาฮุวะเอาลาบิฮิฟิลวักติอัมรอิบนุอุษมานอัลมักกีถูกถามถึงอัตตะซอวุฟท่านตอบว่าอายะกูนัล